ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สาหัส แลมพาร์ดรับซีแข้งชวดฉะลิเวอร์พูล แฟรงค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีเปิดเผยว่าเบน ชิลเวลล์ คริสเตียน พูลิซิช ฮาคิม ซิเยก และติอาโก้ ซิลวา จะอดช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ทีมของตนมีคิวเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับลิเวอร์พูลวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ สี่คนดังกล่าวต่างก็ไม่มีชื่อในเกมแรกของฤดูกาลนี้ที่เชลซีบุกไปชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน สามต่อหนึ่ง เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาไปแล้ว หลังจากที่พวกเขาโดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน ซึ่งตอนแรกบางฝ่ายมองว่าพวกเขาอาจจะหายทันในช่วงทีมนัดสำคัญกับลิเวอร์พูล แลมพาร์ดเผยว่าเบน ชิลเวลล์ไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ คริสเตียน พูลิซิชก็ไม่พร้อมเหมือนกัน เราหวังว่าพวกเขาจะซ้อมได้และมีอาการดีขึ้นในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ ฮาคิม ซิเยกเองก็ยังไม่พร้อมเหมือนกัน ส่วนติโมแวร์เนอร์มีความฟิตที่ดี พอโดนถามเพิ่มว่าซินวาพร้อมลงเล่นหรือไม่ แลมพาร์ดก็ตอบว่าซินวาซ้อมกับเรามา สาม หรือ สี่ วันแล้ว เรากำลังทำงานเรื่องสภาพความฟิตของเขาอย่างเต็มที่ แต่เกมกับลิเวอร์พูลยังถือว่าเร็วเกินไปสำหรับเขา ติโมแวร์เนอร์ดาวยิงของเชลซียอมรับว่าความอยากได้ลูกอมในวัยเด็ก ส่งให้เขากลายเป็นหัวหอกตีนคมเหมือนในทุกวันนี้ ดาวยิงทีมชาติเยอรมนีย้ายจากอาร์บีไลป์ซิกมาอยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยค่าตัวมหาศาล สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมา พร้อมเป็นความหวังใหม่ให้แฟนบอล เมื่อโดนถามถึงที่มาที่ไปในการเป็นศูนย์หน้านั้นแวร์เนอร์ตอบว่าช่วงตอนแรกในอาชีพของผม ตอนที่ผมอายุ เก้าถึงสิบ ปี พ่อของผมจะซื้อพวกลูกอม หรืออะไรแบบนั้นมาให้ ผมก็พูดแบบว่าโอเค หากหนูยิงได้ สิบ ลูกในวันนี้ หนูจะได้เงินสัก สิบ ยูโรนะ ผมจะได้ไปซื้อลูกอมเพียบเลย มันเป็นเรื่องขำๆระหว่างผมกับพ่อ แต่มันทำให้ผมอยากยิงประตู และผมก็รักการยิงประตูด้วยนะ ทั้งนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีซัดไป เก้าสิบห้า ประตู จากการลงสนาม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เกมให้ไลป์ซิกในช่วงที่ผ่านมาก่อนย้ายสังกัด แฟรงค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ที่จะได้เจอกับลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ และเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะแชมป์เก่ารายนี้ได้ ผมตื่นเต้นมากๆเพราะลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดของลีกในฤดูกาลที่ผ่านมา แลมพาร์ดกล่าว แต่ทุกเกมที่เราเจอกับพวกเขาก็สามารถเล่นได้ดีเช่นกัน เราเอาชนะพวกเขาใน เอฟ เอ คัพและแพ้แบบสูสีมากๆ กับทั้งสองเกมในลีกที่ถือว่าทำผลงานได้ดีเลย ผมตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่านักเตะของเราจะสู้กับพวกเขายังไง และตอนนี้เราก็มีนักเตะใหม่หลายคนเข้ามา แต่ก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องความฟิตเล็กน้อย ลิเวอร์พูลได้ซ้อมก่อนเราสักสัปดาห์สองสัปดาห์ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่รวดเร็วที่เราจะได้พิสูจน์ตัวเอง และแสดงให้เห็นว่าอยู่ตรงจุดไหน เรามีความมั่นใจเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าเราอาจจะกลัวลิเวอร์พูลได้ เราเคารพพวกเขา แต่ถึงอย่างนั้นก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม แลมพาร์ดกล่าวต่ออีกว่าขอร้องแฟนบอลว่าขอให้นักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมได้ใช้เวลาในการปรับตัวสักระยะ เพื่อให้ทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทาง แม้ว่าจะสามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมแรกกับไบรตันเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าทีมสิงห์บลูยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนัก ซึ่งกุนซือวัย สี่สิบเอ็ด ปีกล่าวต่อว่า เขาต้องขอเวลาให้นักเตะหน้าใหม่ได้ปรับตัวให้เข้ากับทีมมากกว่านี้ นักเตะลงเล่นในลีกที่แตกต่างกันไปในยุโรปพรีเมียร์ลีกเป็นอะไรที่แตกต่างออกไปอย่างมากในเรื่องของสภาพร่างกายและความเร็วงานของผมคือทำให้พวกเขารู้สึกผ่อนคลายและโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมมั่นใจว่าเราจะทำได้แต่เราต้องมีความอดทนกันหน่อยเพราะบางทีแม้แต่นักเตะที่เก่งๆยังต้องใช้เวลาในการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกผมจะสนับสนุนพวกเขาให้ผ่านช่วงเวลานั้นและหวังว่าเราจะได้เห็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากมายในเร็ววันนี้แลมพาร์ดกล่าว สิงห์ไฮโซเชลซีโอเคเงื่อนไขการปล่อยยืมดาวิเด้ ซัปปาคอสตาฟูลแบ็กโซนเกินไปให้เจนัวได้แล้วและนักเตะจะเดินทางไปตรวจร่างกายในวันนี้ ตามการรายงานข่าวจากสกายสปอร์ตอิตาเลียและสปอร์ตติตาเลียสองสื่อใหญ่แดนมักกะโรนีระบุว่าเชลซีตกลงปล่อยยืมตัวซัปปาคอสตามาให้กับเจนัวโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาด เงื่อนไขดังกล่าวจะเหมือนกับที่พวกเขาปล่อยยืมนักเตะมาโรม่าเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ที่ซึ่งนักเตะได้ลงสนามไปเก้านัด แม้จะตกเป็นข่าวกับอาตาลันตาและฟิออเรนติน่าอยู่ด้วยแต่สุดท้ายนักเตะก็เลือกมาอยู่กับเจนัว ทั้งนี้มันเป็นที่คาดหมายกันว่าดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีจะเดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกายกับว่าที่สโมสรใหม่ในวันนี้ เชลซีซื้อตัวเขามาจากโตริโน่ด้วยสนนราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโรเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และเจ้าตัวยังคงมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสอง หก ประเด็นร้อนก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่สอง พรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาฟาดแข้งเต็มสตรีมกันอีกครั้งซึ่งสุดสัปดาห์นี้เป็น matchday ที่สอง ซึ่งทุกทีมมีคิวเตะหลังจากทีมเมื่อสัปดาห์ก่อนมีการแข่งขันกันแค่แปดคู่เท่านั้น ในสกู๊ปนี้เราคัดเอาหกคู่ที่น่าสนใจว่าจะมีประเด็นอะไรน่าสนใจกันบ้างพร้อมแล้วไปดูกันได้เลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะคริสตัลพาเลซ ปีศาจแดงเตรียมลงเล่นเกมลีกนัดแรกของฤดูกาลส่วนทางคริสตัลพาเลซเกมก่อนเปิดบ้านเชือดเซาท์แฮมป์ตันมาหนึ่งต่อศูนย์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ในบ้านต่อพาเลซเกมเดียวเท่านั้นการเจอกัน ยี่สิบสอง เกมลีกซึ่งเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วบรูโน่ เฟร์นันเดสมีส่วนร่วมกับประตูถึง ยี่สิบ จากประตูที่ทำได้ ห้าสิบเอ็ด ลูกในทุกรายการนับตั้งแต่เขาเข้ามาร่วมทีมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเจ้าตัวทำได้ สิบสอง ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์ The Eagles มีสิทธิ์เป็นทีมแรกนับตั้งแต่ที่เชลซีทำไว้เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสี่ ที่ไม่แพ้ในการบุกเยือนถิ่นเมืองแมนเชสเตอร์ทั้งซิตี้และยูไนเต็ด ห้า เกมติดต่อกัน หากวิลฟริดซาฮาทำประตูได้ในเกมนี้จะเป็นครั้งแรกที่ตัวยิงได้ สอง เกมติดต่อกันนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า อาร์เซนอลปะทะเวสต์แฮม อาร์เซนอลโชว์ฟอร์มเยี่ยมบุกถล่มน้องใหม่เวสต์บรอมวิชสามต่อศูนย์ส่วนเวสต์แฮมพ่ายคาบ้านต่อนิวคาสเซิลแบบน่าผิดหวังเมื่อเกมก่อน ปีแอร์เอมริกโอบามายองชอบเหลือเกินกับการเล่นเกมลอนดอนดาร์บี้เมื่อมีส่วนร่วมกับประตูถึง สิบห้า ลูกจาก สิบหก เกมโดยแบ่งเป็นยิง สิบสอง ประตูและแอสซิสต์อีก สาม ครั้ง ปืนใหญ่เอาชนะขุนค้อนได้ถึง สิบ จาก สิบเอ็ด นัดที่เล่นในบ้านจากทุกรายการ เวสต์แฮมตั้งเป้าคว้าชัยในการเล่นเกมเยือนนัดแรกของฤดูกาลให้ได้ในรอบ ห้า ปีซึ่งครั้งสุดท้ายที่ทำได้ก็คือบุกเอาชนะอาร์เซนอลคู่แข่งของตัวเองในสัปดาห์นี้ เดวิดมอยส์ยังไม่เคยเอาชนะในการบุกไปเยือนถิ่นอาร์เซนอลได้เลยสักครั้งจากการเจอกัน สิบเก้า นัดก่อนหน้านี้ ซึ่งมีแค่เชลซีเท่านั้นที่มอยส์ไม่สามารถบุกคว้าชัยได้มากกว่าจากความพยายามทั้งหมด ยี่สิบ นัด เซาท์แฮมป์ตันปะทะสเปอร์ในการลงเล่นเกมวันอาทิตย์เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะคู่แข่งได้ตลอด สี่ เกมหลังสุด ในขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์คือทีมที่แพ้ในการลงเล่นวันอาทิตย์มากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ แปดสิบแปด นัด รวมถึงเกมสัปดาห์ก่อนที่พ่ายต่อเอเวอร์ตัน แดนนี่อิงส์ทำประตูได้ทั้งสองเกมที่เจอกับสเปอร์ในสีเสื้อเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งมีแค่นอริชทีมเดียวเท่านั้นที่เขาทำประตูติดต่อกันได้มากกว่าที่ สาม นัด แฮร์รี่เคนซัดประตูใส่เดอะเซนต์เก้าประตูจากเกมที่เจอกัน เก้า นัดหลังในเวทีพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นทีมลำดับ สาม ที่ตกเป็นเหยื่อของเคนมากที่สุดรองจากเลสเตอร์ซิตี้ สิบห้า ประตู และอาร์เซนอล สิบ ประตู สเปอร์วางเป้าเก็บคลีนชีทแรกกับเซาท์แฮมป์ตันในรอบ สิบ เกม ซึ่งเป็นสถิติเทียบเท่ามากที่สุดที่พวกเขาไม่สามารถหยุดยั้งการเสียประตูให้คู่แข่ง ซึ่งอีกทีมนั้นก็คือลิเวอร์พูล เชลซีปะทะลิเวอร์พูล สิงห์บลูไม่แพ้เกมในบ้านต่อทีมแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกมาแล้ว สิบสาม เกม โดยแบ่งเป็นชนะ เจ็ด และเสมอ หก อย่างไรก็ตามเชลซีแพ้ต่อหงส์แดงมาแล้ว สาม นัดติดต่อกันในเกมพรีเมียร์ลีก โดยครั้งสุดท้ายที่พวกเขาแพ้ต่อลิเวอร์พูลในลีก สี่ เกมติด เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบ ถึงเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสอง โรเบโต ฟิมิโนและเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนต่างมีโอกาสเป็นผู้เล่นหงส์แดงคนแรกที่มีลุ้นทำประตูใส่เชลซีในเกมลีก สาม นัดติดต่อกัน นับตั้งแต่วันที่ยืนยันว่าพวกเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนมิถุนายน ลิเวอร์พูลเสียประตูในเกมลีกไปแล้ว สิบห้า ประตูจาก แปด นัด ชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ สอง เลสเตอร์ปะทะเบิร์นลีย์หากเบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือเลสเตอร์ซิตี้พาทีมเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้ จะทำให้เขาเป็นผู้จัดการทีมสหราชอาณาจักรลำดับที่ สี่ ที่คว้าชัย หนึ่งร้อย นัดเร็วที่สุดจาก สองร้อยสิบ เกม นับตั้งแต่สตาร์ทซีซั่นที่แล้วเจมี่วาร์ดี้ทำประตูในเกมพรีเมียร์ลีกได้มากกว่าทุกคนที่ ยี่สิบห้า ประตู เบิร์นลีย์คว้าชัยในการลงเล่นเกมเยือนนัดแรกของซีซั่นแค่เกมเดียวเท่านั้นตลอด หก ฤดูกาลบนเวทีพรีเมียร์ลีกหลังสุด โดยเกมเดียวที่ชนะได้ก็คือการบุกชนะเชลซี สามต่อสอง เมื่อซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด คริสวูดมีลุ้นทำประตูในเกมพรีเมียร์ลีก สี่ นัดติดต่อกันได้เป็นครั้งแรก วูฟแฮมตันปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้หากวูฟคว้าชัยได้ในเกมนี้จะทำให้พวกเขาเป็นทีมแรกที่เอาชนะเป๊ปกวาร์ดิโอลาในเกมลีกได้ สาม นัดติดต่อกัน ชัยชนะเหนือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อเกมก่อนนับเป็นการชนะนัดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ของวูฟในเกมลีกและชัยชนะนัดต่อไปจะพาให้พวกเขาขึ้นไปเทียบเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลกับการคว้าชัยได้ สองพัน นัดในสารบบเกมลีกของอังกฤษ หากเรือใบสีฟ้าคว้าชัยได้ในเกมนี้จะทำให้เขาเป็นทีมแรกที่เก็บชัยชนะนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีก สิบ ฤดูกาลติดต่อกัน ห้า นัดหลังสุดของซิตี้ในเกมลีกถือว่าโหดมากเมื่อพวกเขาถลุงประตูคู่แข่งด้วยสกอร์รวม ยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่ง วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด บิ๊กแมตช์เชลซีปะทะลิเวอร์พูล ความพร้อมของทั้งสองทีมเชลซีสิงโตน้ำเงินครามเปิดฤดูกาลด้วย สาม คะแนนจากการบุกไปเยือนไบรตันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มของพวกเขายังดูไม่ดีเอาเสียเลยเหมือนกับว่าเหล่าบรรดานักเตะใหม่อาจยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกสักพักใหญ่เลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามสุดสัปดาห์นี้พวกเขาต้องพบศึกหนักด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าลิเวอร์พูลที่คว้าสามคะแนนมาได้อย่างหืดจับเช่นเดียวกันต้องมาลุ้นว่าแฟรงค์ แลมพาร์ดจะสามารถแก้ไขข้อบกพร่องในเกมรุกที่เดิมทีเคยเป็นจุดเด่นของพวกเขาในฤดูกาลก่อนให้กลับมาดุดันได้เหมือนเดิมหรือไม่ในเกมวันอาทิตย์นี้ สภาพทีมก่อนลงทำการแข่งขันเจียยังคงไม่สามารถเรียกใช้นักเตะตัวหลักอย่างบิลลี่กิลมอร์และฮาคิม ซิเยกในเกมนี้ได้อย่างแน่นอนแล้ว ส่วนเบนชิลเวล เตียโกซินวา และจอร์จินโยยังคงต้องรอดูความพร้อมก่อนเกมอีกครั้ง ลิเวอร์พูลคว้าสามคะแนนมาได้ในนัดแรกที่พบกับลีดยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ซีซั่นนี้ แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่หืดจับแบบสุดๆ โดยสกอร์ สี่ต่อสาม ชนิดที่มาได้จุดโทษช่วยชีวิตตอนท้ายเกมเลยทีเดียว โดยสุดสัปดาห์นี้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปมีคิวต้องบุกไปเยือนยักษ์ใหญ่อย่างเชลซีที่ปีนี้เสริมทัพมาได้ค่อนข้างน่ากลัว แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนสภาพทีมของเจ้าบ้านดูจะยังคงไม่ลงตัวนัก หากทัพหงแดงมีความเด็ดขาดมากพอ และสามารถแก้ปัญหาในเรื่องแผงหลังที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางได้ ก็มีโอกาสคว้าสามคะแนนกลับออกมาได้ในเกมนี้เช่นกัน ความพร้อมก่อนเกมจะยังไม่สามารถใช้งานอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนในเกมวันนี้ได้ เช่นเดียวกับเซอร์ดันชากิรีที่ยังต้องรอดูความฟิตก่อนเกมอีกครั้ง ส่วนในรายของคอสตาซิมิคาสที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเจ้าตัวติดเชื้อโควิด สิบเก้า และอยู่ในช่วงกักตัวนั้น คาดว่าจะเป็นอีกรายที่จะไม่มีชื่อในเกมวันนี้ สรุปข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง Official แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยการ์เนอร์เก็บเลเวลวัตฟอร์ด วัตฟอร์ดบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเจมส์การ์เนอร์มิดฟิลด์ชาวอังกฤษวัย สิบเก้า ปีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมทัพอย่างเป็นทางการภายใต้สัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ สอง Official เวสต์บรอมวิชยืมตัวดาวรุ่งเชลซี เวสต์บรอมวิชอัลเบียนบรรลุข้อตกลงคว้าตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์มิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปีชาวอังกฤษจากเชลซีอย่างเป็นทางการภายใต้สัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้ สาม Official ยูเวนตุสแยกทางอิกวาอิน ยูเวนตุสแห่งศึกเกาโชเซเรียอาแถลงการอย่างเป็นทางการแยกทางกับกอนซาโลอิกวาอินกองหน้าวัย สามสิบสอง ปีทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางข่าวลือหนาหูว่าเจ้าตัวจอดเซ็นสัญญาซบตักอินเตอร์ไมอามี่แห่งศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาเต็มที่ สี่ Official ลิเวอร์พูลเปิดตัวเตียโกอัลคันตาร่าอย่างเป็นทางการ ลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเตียโกอัลคันตาร่ามิดฟิลด์ทีมชาติสเปนวัย ยี่สิบเก้า ปีจากบาเยิร์นมิวนิกร่วมทัพอย่างเป็นทางการด้วยมูลค่า ยี่สิบ ล้านปอนด์บวกกับออปชั่นโบนัสอีก ห้า ล้านปอนด์ โดยเตียโก้จรดปากกากับหงแดงภายใต้สัญญาระยะยาว สี่ ปีพร้อมกับเสื้อหมายเลขหกและนับเป็นการเซ็นสัญญาคว้าแข้งใหม่รายที่สองของเรดแมชชีนในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ต่อจากคอสตาซิมิคาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซจากโอลิมเปียกอส ห้า ข่าวฟุตบอลยุโรปสเปอร์ควบสองเจ้าปิดดิวเบลและเรกิลอน แกเรตเบลและซิเกียวเรกิลอนสองสตาร์ดังจากเรอัลมาดริดมีกำหนดการเดินทางจากสเปนสู่ลอนดอนเพื่อจรดปากกาย้ายไปร่วมทัพท็อตแนมฮอสเปอร์ในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้จากการรายงานของสื่อหลายสำนักปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยตกเป็นข่าวร่วมแข่งราชันชุดขาวทั้งสองรายก่อนหน้านี้ หก ข่าวฟุตบอลยุโรปเซเตียนฟ้องศาลค่าชดเชยบาซ่ารายงานจากอาร์เซในสเปนเปิดเผยว่ากีเก้เซเตียนอดีตกุนซือบาร์เซโลนาเตรียมยื่นเรื่องฟ้องร้องต่ออดีตต้นสังกัดกรณีทัพอาซูกราน่ายังไม่จ่ายเงินชดเชยให้กับเขาเป็นมูลค่า สี่ ล้านยูโร เจ็ด ข่าวลิเวอร์พูลหงแดงเอาจริงดีลอิสมาอิลาซาเดลิเมลสื่ออังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลได้เดินหน้าแสดงความประสงค์ต่อวัตฟอร์ดในการคว้าตัวอิสมาอิลาซาดาวรุ่งสารพัดประโยชน์ทีมชาติเซเนกัลวัย ยี่สิบสอง ปี ไปร่วมทัพเป็นกำลังสำรองของสามประสานในแนวรุก โดยคาดว่าทัพแตนอาละวาดจะตั้งค่าตัวนักเตะรายนี้ไว้ที่ สามสิบหก ล้านปอนด์ แปด ข่าวลิเวอร์พูลเดินหน้าคุยดีลเดมเบเล่สปอร์ตสื่อในสเปนเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้หารือกับบาร์เซโลนาถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวอุสมานเดมเบเล่ตัวรุกริมเส้นทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสาม ปี ภายใต้สัญญายืมตัว โดยพวกเขาพร้อมที่จะเสนอค่าตอบแทนให้กับบาร์ซ่าในดีลดังกล่าวอีกด้วย แต่ยังไม่รับคำตอบจากพลวัตอาซูกรานาแต่อย่างใด เก้า ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอเย่นคอนเฟิร์มผีแดงยื่นซื้อเตลเลส ปีนี้ซาฮาวีเอเย่นของอเล็กซ์เตลเลสแบ็กซ้ายชาวบราซิลวัย ยี่สิบเจ็ด ปี สังกัดปอร์โต ให้สัมภาษณ์แสดงความมั่นใจว่าลูกค้าของเขากำลังจะย้ายไปซบตักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มที่ โดยคาดว่าดีลดังกล่าวจะมีมูลค่า ยี่สิบ ล้านยูโร โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับต้นสังกัดจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์หน้า สิบ ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตัวแทนทางเลือกผีแดงหากชวดซานโช อี เอส พี เอ็น เปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลิสต์สี่แข้งเป็นทางเลือก หากพวกเขาไม่สามารถปิดดีลคว้าตัวเจดอนซานโชจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ในซัมเมอร์นี้ ซึ่งได้แก่อิสมาอิลาซาจากวัตฟอร์ด คิงลิสโกมันจากบาเยิร์นมิวนิก อีวานเปริซิชสังกัดอินเตอร์มิลาน และดักลาสคอสตาแห่งยูเวนตุส หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ